สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพบกับคลิปตีบอสห้าดาวปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ เพื่อนๆจะได้พบกับเจ้าเรจิร็อกนะครับ โปเกมอนภูเขาประเภทหินนะครับ โดยโปเกเด็กนะครับกล่าวไว้ว่าเรจิร็อกเป็นโปเกมอนที่ถูกคนสมัยก่อนผนึกเอาไว้ ว่ากันว่าเวลาที่ร่างกายของมันแตกสลายจากการต่อสู้ เจ้าเรจิร็อก จะออกหาหินใหม่เพื่อนำมาใช้ซ่อมแซมร่างกายด้วยตัวเองนะครับ และจากการวิจัยนะครับทำให้รู้ว่าหินที่นำมาสร้างร่างกายของเรจิร็อกนั้นถูกขุดมาจากสถานที่ต่างๆกันนะครับ ซึ่งเรจิร็อกนะครับเป็นโปเกมอนประเภทหินนะครับ ดังนั้นนะครับ น้องเนี่ยจะแพ้ทางให้กับธาตุต่อสู้หญ้า ดิน เหล็ก แล้วก็น้ำนะครับ ก็คือแพ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนท่าที่น้องชนะทางเนี่ยก็คือไฟบิน ปกติแล้วก็พิษนะครับ ดังนั้นนะฮะเพื่อนๆก็ สามารถจัดทีมโดยเอาโปเกมอนได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มักจะเอาพวกต่อสู้ไปนะครับ เพราะท่าต่อสู้ค่อนข้างแรงและก็เร็วนะฮะ โดยท่าของเจ้าเรจิร็อกนะครับเขาก็จะมีท่าเร็วเป็นท่า Lock On ที่เป็นท่าปกตินะครับ Rock Smash ท่าต่อสู้นะครับ Rock Throw นะครับเป็นท่าหินนะฮะ ส่วนท่าชาร์จนะครับเขาจะมี Focus Blast เป็นท่าต่อสู้ Stone Edge เป็นท่าหิน Zap Cannon เป็นท่าไฟฟ้านะครับ แล้วก็พิเศษเขาจะมีท่าพิเศษด้วยนะครับ เป็นท่าชาร์จนะฮะ ก็คือ Earthquake นะครับ เป็นท่าดินนะฮะ โดยถ้าเพื่อนๆนะครับ ตีเจ้าเรจิร็อกนะครับ แบบไม่ boost สภาพอากาศนะครับ เพื่อนๆจะได้อยู่ที่ ซี พี ตั้งแต่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม จนถึง หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะครับ ก็คือ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ เป็นสีดาวนั่นเองนะฮะ ส่วนถ้า boost สภาพอากาศนะครับ ก็จะได้รับไปเลยที่ ซี พี ตั้งแต่ สองหนึ่งสองเก้า ถึง สองสองสามศูนย์ นะครับ ก็แน่นอน สองสองสามศูนย์ คือ ไอ วี หนึ่งร้อย นะฮะ เพื่อนๆก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ในตระกูลเจ้าเลจิแล้วนะฮะ ก็คือ เรจิสตีลกับเรจิไอซ์เขาไปแล้วนะครับ ในซีซั่นนี้เนี่ยก็เลยเหลือเจ้าเรจิร็อกเป็นตัวสุดท้ายนะฮะ โดยเรจิร็อกเนี่ยเขาก็สามารถนำไป พี วี พี ได้เหมือนกันนะครับ โดย เหมาะกับการลง Ultra League นะครับ ก็คือลีกที่ไม่เกิน สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ โดย stat เนี่ยก็จะเน้นไปทาง พลังป้องกันกับ พลังชีวิตเป็นหลักนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะเอาไปลง พี วี พี เนี่ยท่าที่เหมาะสมกับการใช้เนี่ยก็คือท่า Lock On ที่เป็นท่าปกตินะครับ เป็นท่าเร็ว ส่วนท่าชาร์จเนี่ยก็จะเป็น Stone Edge ที่เป็นท่าหินนะครับ แล้วก็ Focus Blast ที่เป็นท่าต่อสู้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเอาลงลีกได้โดยไม่ต้องเปิดท่าพิเศษเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาตีเนี่ยสามคนก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ย stat พลังป้องกันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะฮะสามคนเรายังรู้สึกว่าลงได้ยากเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเปิดห้องได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ ชวนมาอีกสักห้าคนก็คงสบายกันไปเลยนะฮะ เพราะนี่เรามีทั้งบูธเพื่อนมิตรภาพ บูธปาร์ตี้ และบูธเมกาเราก็ยังมีเลยนะฮะ ก็กว่าจะเอาลงได้เนี่ยก็คือเหลือเวลาหลักสิบแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้เจ้าตัวนี้ตัวดีๆเนี่ยก็อย่าลืมไปหาตีนะครับ ได้โอกาสลุ้น shiny ด้วยนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ shiny สี่ดาวเจ้าเรจิร็อกนะครับ หรือถ้าจะให้ดีก็ขอให้แลกแล้วได้เรจิร็อกที่มี ไอ วี เหมาะสมกับการ พี วี พี นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย